คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
อ้าวแล้วผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสำรองของนายพีด้วยนะจ๊ะหลังจากห่างหายกันไปนานครับผมวันนี้กลับมาแล้วตอนนี้กันในเกม Speed Winner ครับผมพกทุนมาห้าสิบนะจ๊ะก็ตาละห้าครับผมเปิดเทอร์โบแล้วไปครับหมุน auto สิบครั้งเริ่มเลย และลงมาเปิดมาที่แปดครับไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า และโอ้โหไม่มีตัวคูณเลยวะและแปดครั้งเปิดมาที่หก และไปต่ออีกสี่ครับและยังไหลต่ออีก ห้าจุดห้า และไปต่ออีก สิบสอง โอ้โหตัวคูณมาแล้วคูณสามไปกลายเป็น แปดสิบสองจุดห้า และลงมาครับยังไงมาไหมและและมา มา เปิดมาที่หนึ่งครับไปต่ออีกเก้าและลงมา ไปต่ออีกสี่และลงมาไปต่ออีกสามและลงมา โอ้โหตัวคูณมาแค่สามครับผมได้มาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดและจังหวะนี้ลงมายังไง เปิดมาที่สี่ครับผมและไม่ไหลไปกันต่อครับลงมา และเปิดมาที่สองโอ้โหไม่ไหลครับไปต่อและเปิดมาที่สองอีกหนึ่งทีไม่ไหลอีกทีหนึ่งครับและลงมาเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า และไปต่อ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า และไปต่ออีก สิบห้าจุดห้า ตัวคูณมาเพิ่มใหม่และมาอีกสี่ครับโอ้โห ถุงมืออย่างเยอะครับผมโอ้โหถ้ามันเข้านะ ได้มา สองร้อยสิบสองจุดห้า รางวัลเมกาและลงมา เปิดมาที่สองครับผมไปต่ออีก สิบจุดห้า และไปต่ออีกสามครับและจังหวะนี้ไปอีกครับผมโอ้โหไหลยาวจัดคูณหกไปครับดอกนี้ได้มาหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรางวัลก่อนต่อนะจ๊ะและไปกันต่อเลยครับ ลงมายังไงและและมาไหมเปิดมาที่ สี่จุดสองห้า ไปต่อ สามสิบหก โอ้โหเคอย่างเยอะครับไปต่ออีกเจ็ดและไปต่ออีกเก้าครับตัวคูณตัวคูณมาหน่อยและตัวคูณมาไหมโอ้โหตัวคูณมาแค่สามครับผม ได้มาหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดห้า นะรางวัลเมกาอีกหนึ่งทีครับและขออนุญาตปรับเพิ่มเป็นสิบครับ ลงมาอย่างไงมา มา มาเถอะโอ้โหหายยาวครับก็จะมานะและมาขาดทุนด้วยโอ้โห และดอกนี้เปิดมาที่สิบสองไปต่อสิบแปดและไปต่อหกสิบครับผมโอ้โหอย่างเยอะและไปต่อ หนึ่งจุดห้า และไปต่ออีกสามสิบครับผมโอ้โหไหลดีจัดครับดอกนี้คูณเจ็ดไปดิ โอ้โหสวยงามจะจัดครับ แปดร้อยห้าสิบจุดห้า รางวัล super mega และไปกันต่อครับจังหวะนี้ต้องไปต่อ และลงมาอย่างไง เปิดมาที่ห้าครับผมไปต่ออีกหนึ่งและลงมา โอ้โหไหลน้อยเชื่อลงมาอย่างไงมาไหมมา เปิดมาที่สองและไม่ไหลอีกแล้วครับไปกันต่อ ลงมา มา มา เปิดมาที่ยี่สิบเฮ้ยลิ้นพันยี่สิบแปดครับผมและไปต่ออีกหกและลงมา หมดครับผมได้มาสี่สิบและลงมาอย่างไงมาไหม เปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า และ scatter ขาดแค่ตัวเดียวมามา มาโอ้โหไม่มาครับผมไปต่อครับยังไงสิและ และ เปิดมาที่สามสิบหกไปต่ออีกแปดและลงมาโอ้โหคูณเก้าไปครับดอกนี้ สวยงามครับผมสามร้อยเก้าสิบหกนะรางวัลเมกาและไปต่อครับลงมา เปิดมาที่สี่สิบโอ้โหไม่ไหลครับคูณเก้าไป กลายเป็นสามร้อยหกสิบนะรางวัลเมกาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหเงินมีหนึ่งเก้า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 ครับสวยงามจะจัดไปต่อดีไหมเนี่ย อ่ะไปต่อครับเปิดมาที่ห้าสิบและโอ้โหไม่ไหลครับคูณสองเป็นหนึ่งร้อยและไปเปิดมาที่สามสิบและไม่ไหลอีกแล้วไปต่อ และลงมายังไง เปิดมาที่สี่สิบห้าครับโอ้โหไม่ไหลครับคูณห้าไปกลายเป็นสองร้อยยี่สิบห้านะและลงมา เปิดมาที่ห้าสิบครับโอ้โหไม่ไหลอีกแล้วไปต่อ ยังไง และเปิดมาที่ห้าไม่ไหลครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยไหลหน่อย และลงมายังไงครับเปิดมาที่สิบและไม่ไหลโอ้โห มา มา มาเถอะ มาได้แล้วโอ้โหหายาวกันเลยทีเดียวแล้วเปิดมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมดอกนี้คูณแปดไปครับ หนึ่งพันสองร้อย ทวนรางวัลก้อนโตครับผมและไปกันต่อครับ ลงมา scatter มาได้แล้ว และเปิดมาที่ยี่สิบและไม่ไหลครับผมไปต่อ scatter โอ้โหยังไม่มาครับและยี่สิบคูณห้าไปครับผมหนึ่งร้อยทวนและลงมาเออให้มันได้อย่างนี้สิ กดทีเดียวแล้วเข้า scatter เลยครับไม่ต้องรอไหลนะและเปิดมาดอกแรกที่ห้าครับตัวคูณไม่มาและเจ็ดครั้งยังไง ไม่มาหกครั้ง และห้าครั้ง และตัวคูณมาที่สองครับผมล็อกไว้ก่อนและสี่ครั้ง ไม่มาครับเพิ่มไปอีกหกครับกลายเป็นคูณแปดและสามครั้งสุดท้ายเปิดมาที่ห้าครับลงมายังไง ไม่ไหลครับผมคูณสิบเอ็ดไปกลายเป็นห้าสิบห้านะและสองครั้งสุดท้าย และมาครับผมเปิดมาที่ยี่สิบและไม่ไหลครับผมคูณสิบห้าไปครับกลายเป็นสามร้อยถ้วนและครั้งสุดท้าย เออเปิดมาที่สามสิบห้าครับผมและดอกนี้คูณสิบเก้าไปครับ กลายเป็นหกร้อยหกสิบห้านะและ scatter รอบนี้ถือว่าสวยงามครับ หนึ่งพันยี่สิบห้า รับรางวัลเลยครับผม และไปกันต่อครับผมขยับเพิ่มไปที่ไม้ร้อยสักสิบครั้งสุดท้ายแล้วกันนะและเปิดมาที่สี่สิบครับไม่ไหลไปต่อ ลงมา เปิดมาที่สามสิบไปต่ออีกหนึ่งร้อยและไปต่ออีกห้าสิบครับผมโอ้โหไม่มาวะตัวคูณและไปต่อเปิดมาที่สิบครับและคูณห้าไปกลายเป็นห้าสิบโอ้โห ตัวคูณมาตอนไม่มีประโยชน์ครับผมลงมา และเปิดมาที่สิบครับไปต่ออีกสี่ร้อยทวนโอ้โหดอกนี้สวยงามจัดครับผม scatter ลงมา โอ้โหมาแล้ว สี่ตัวแปดครั้งที่ไม้หนึ่งร้อยครับผมเริ่มเลยแปดครั้งยังไงไม่มาเจ็ดครั้ง ไม่มาและหกครั้ง ยังไม่มาครับผมได้ตัวคูณมาหกครับล็อกไว้ก่อน และห้าครั้งเปิดมาที่ห้าครับไม่ไหลนะคูณหกไปก็เป็นสามสิบครับผมและสี่ครั้งไม่มาสามครั้งสุดท้าย ไม่มาเอ้ยมาครับสิบและไม่ไหลครับผมคูณหกไปกลายเป็นหกสิบและสองครั้งสุดท้าย เปิดมาที่ห้าสิบโอ้โหดอกนี้ไม่ไหลวะ คูณเก้าไปครับผมกลายเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะและครั้งสุดท้ายไม่มาครับผมโอ้โห ได้มาหมดห้าร้อยสี่สิบครับผมนะและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับรู้สึกยิ่งกดยิ่งไม่ค่อยได้แล้วนะ ใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมไปตามช่องรักกันด้วยนะ บุยจ้า